น่ากินมากเลยค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาแกะ ปลาค่ะปลาดุกเฮ็ดอันนั้น ลาบปลาดุกเนาะค่ะ ปลาซื้อมากิโลหนึ่งค่ะซื้อมากิโลหนึ่งได้2เมนูเนาะค่ะ ได้ย่างกินกับตำบักทั่วเนาะค่ะ ตำบักทั่วบางเว้นนะคะ เหลือมานี่ป้าก็สิเอามาแกะ เฮ็ดอันนั้น ลาบปลาดุกกินเนาะค่ะ ลาบปลาดุกแกมผัก ปลาดุกซื้อมาโลหนึ่งกะ60 บาทจ้ะ60 บาทก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะ ป้ากิน2ตัวก็ กินกับเกลือเบิดมันตัวใหญ่แห้งค่ะ กินกับตำบักทั่ว กับข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ ก็เลยคิดอยาก ลาบปลาดุกเนาะค่ะ ก็เลยได้ย่างนะคะ ย่างเพื่อกะเฮ็ดลาบปลาดุกค่ะ แกะเนื้อปลาค่ะ ลาบปลาดุกก็เฮ็ดบ่ยากเนาะจ้ะ เอาปลาที่เฮาย่างแล้วเฮาไปเฮ็ดก็ได้ค่ะ แกะเอาแต่เนื้อมานะคะ ปลาก็มันค่ะ ปลามันเป็นตากินแห้งค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการทำลาบปลาดุก เดี๋ยวป้าสิถ่ายทำให้เบิ่งด้วยจ้ะ รอติดตามชมนะคะ ปลาดุกที่เราแกะแล้วนะคะเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ปลาดุกที่เราย่างเราแกะมาแล้วนะคะ เราก็นำมาสับ นำปลาดุกมาคั่วจ้ะ เข้าสู่ขั้นตอนปรุงนะจ๊ะ ปลาดุกที่เฮาแกะแล้วเฮานำมาสับเนาะค่ะสับแล้วเฮานำไปคั่วเรียบร้อยเนาะค่ะมีกลิ่นหอมนะคะต่อไปเข้าสู่การปรุงรสนะคะ ป้าก็จะใส่พริกผง ใส่ไปเลยจ้า ผงนะจ๊ะ ก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเลยจ้า ตามด้วยข้าวคั่วด้วยจ้ะเด้อ ข้าวคั่ว หยอดน้ำปลา คนๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน น้ำมะนาวจ้า ปรุงเสร็จแล้ว ใส่ผักนะจ๊ะ ผักที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ลาบปลาดุกย่างแบบบ้านๆจ้า สีสัน ขออนุญาตชิมก่อนนะคะสักคำนะคะ เสียดายผักเนาะลงอีก น่ากินมากเลยค่ะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ